ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ เช่นเดิมครับเราพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงหนึ่งพร้อมบ้าน
ครับ ใช่แล้วครับ
นะครับ
ก็เป็นบ้านไซส์มินิมอล
ครับผม
นะครับ อยู่ในโครงการภูพราวฟ้านะครับ
ครับผม
โครงการนี้เนี่ยอยู่ในตำบลหมูสีนะครับ ถนนที่ผ่านด้านหน้าโครงการเนี่ยเขาเรียกว่าถนนเส้นคลองเสือ
ครับผม ครับ
นะครับ เมื่อสักครู่เราเดินทางมาจากถนนธนรัชต์เพื่อมายังที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจากมอเตอร์เวย์นะครับประมาณกม.3 มอเตอร์เวย์ถนนธนรัชต์มาถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ยระยะทางเนี่ยประมาณ 14 กิโลเมตรนะครับ
ครับผม
สภาพทางดีตลอดนะครับ เป็นถนนลาดยาง เรามาถึงตรงกม. 14 นะครับ แยกไฟเขียวไฟแดง เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาผ่านหน้าโรงพักหมูสีนะครับมาเจอวงเวียนบ้านไร่เราออกแยกทางซ้ายนะครับ
ครับผม
แล้วก็วิ่งมายังโครงการนี้เนี่ยถ้านับเฉพาะจากแยกไฟเขียวไฟแดงถนนธนรัชต์มาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางเนี่ยก็ประมาณ 2.5 กิโลเมตร
ครับผม
นะครับ ใกล้ๆกับบ้านหลังนี้เนี่ยก็มีรีสอร์ทมีพูลวิลล่านะครับ แล้วก็จุดท่องเที่ยวของเขาใหญ่ก็คือน้ำผุดนะครับ
ครับผม
ก็อยู่ในระยะประมาณ 2.5 กิโลเมตร
ครับ
แล้วจากที่ดินแปลงนี้ถ้าจะเดินทางไปยังหน้าด่านเขาใหญ่เพื่อขึ้นไปยังอุทยานเนี่ย นะครับ ระยะก็ประมาณ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม แล้วก็ถ้าตรงไปตรงนี้ก็เป็นวัดหลวงปู่ทวดใหญ่ถูกไหมครับ
ใช่ครับน้องชาย
ครับผม
นะครับ ก็สามารถเดินทางไปไหว้หลวงปู่ทวดได้
ได้ครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งใน
นะครับ ครับ
เขาใหญ่นะครับ
ใช่ครับ ก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ เป็นแปลงแรกเลย พอเราผ่านหน้าโครงการเข้ามาผ่านป้อมยามเนี่ย
ครับผม
ก็จะเจอกับที่ดินแปลงที่เราจะนำเสนอทุกท่านนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยติดถนน2ด้าน
ครับ
นะครับ ด้านหน้าที่ดินเนี่ยก็คือจะเป็นถนนในโครงการนะครับ
ครับผม
ลักษณะที่ดินเนี่ยก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดถนนภายในโครงการเนี่ยขนาดความกว้างของถนนเนี่ย ประมาณ 10 เมตรเลย ถนนใหญ่มากนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนถนนด้านหน้าที่ผ่านหน้าโครงการเนี่ยถนนเส้นคลองเสือเนี่ยก็ความกว้าง 8 เมตร
ครับ
นะครับ ความกว้างด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้เนี่ยติดถนนเนี่ยระยะ 90 เมตร
ครับผม
นะครับแล้วก็มีความกว้างด้านข้างเนี่ยนะครับมีระยะประมาณ 60 เมตรนะครับที่ดินเนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 394 เมตร
ครับผมก็ถือว่าสูงเลยนะครับช่วงโซนนี้
นะครับ ใช่ครับใช่ครับเราเข้ามาภายในพื้นที่เนี่ยก็จะพบกับโรงจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้1คัน
ครับผม
ตัวบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านกึ่งน็อกดาวน์นะครับ
ครับ
เป็นบ้านพักตากอากาศแบบสไตล์มินิมอลนิดนึงนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ว่ามีดาดฟ้าสำหรับขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ภายในตัวบ้านเนี่ย มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 80 ตารางเมตรยังอันนี้คือยังไม่รวมระเบียงด้านข้างนะครับกับดาดฟ้าข้างบนระเบียงด้านข้างกับดาดฟ้าข้างบนเนี่ยก็พื้นที่อีกประมาณสัก 40 ตารางเมตรได้นะครับเข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ยก็จะยกพื้นเนี่ยสูงจากระดับพื้นดินประมาณสัก 1 เมตรนะครับภายในเนี่ยก็จะมีห้องนอน 2 ห้องนะครับมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ 1 ครัวแล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่น
ครับ
ทุกห้องเนี่ยติดแอร์ไว้หมดแล้วนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยขุดน้ำบาดาลไว้ใช้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียค่าน้ำให้กับทางโครงการนะครับส่วนไฟเนี่ยก็ใช้ไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่แล้วบ้านหลังนี้มีความพิเศษตรงที่ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นสำนักงานขายของโครงการ
ครับผม อ่าครับผม
นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นบ้านหลังที่ติดกับทางสาธารณะด้านนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยทางนิติบุคคลจึงไม่ได้มีการเก็บค่าส่วนกลางนะครับตั้งแต่แรกปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการเก็บนะครับพิเศษมากครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับแต่นิติก็ดูแลเหมือนเดิมถูกไหมครับพี่ชัยครับเพราะ
ใช่ครับมีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับผมเพราะถือว่าก็เป็นบ้านหลังหนึ่งในโครงการนะครับ
ครับผม ก็ภายในห้องนอนเนี่ยนะครับก็ตกแต่งไว้หมดแล้วนะครับสำหรับห้องนอนหลักเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ
ครับผม
ก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
แล้วก็เท่มากเลยนะครับห้องน้ำตรงนี้สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้ด้วย
ใช่ครับก็อาจจะทำเป็นพื้นที่ไว้สำหรับ
ครับผม
ตากผ้า
ครับ
ที่ดินโดยรอบของตัวบ้านเนี่ยท่านเจ้าของก็ดูแลอย่างดีนะครับปูหญ้าตัดหญ้าไว้เรียบร้อยมีลงต้นไม้ใหญ่ไว้เป็นจุดๆนะครับส่วนห้องครัวเนี่ยก็คือจะอยู่บริเวณตรงกลางบ้านนะครับเข้ามาเนี่ยเราจะพบกับห้องนั่งเล่นก่อนแล้วถัดจากห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะเป็นห้องครัว นะครับก็ท่านเจ้าของก็ทำเคาน์เตอร์ครัวไว้นะครับแล้วก็มีโต๊ะอาหารนะครับด้านหลังของห้องครัวนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกที่มาเยือนนะครับแล้วก็สำหรับอีกห้องนอนหนึ่งที่จะมาใช้ห้องน้ำในห้องนี้นะครับซึ่งห้องน้ำห้องนี้เนี่ยก็มี shower สำหรับอาบน้ำพร้อมเลยนะครับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยทำเอาไว้เนี่ยจริงๆแล้วก็เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆเลยเพราะว่าทำระเบียงขนาดใหญ่นะครับด้านข้างบ้านไว้สำหรับจัดกิจกรรม
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ครับก็มีทั้ง
ไว้นั่งเล่น
ครับผมก็มีทั้งระเบียง ด้านล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีดาดฟ้าขึ้นไปด้านบนได้ด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มายืนกันอยู่บน
ดาดฟ้า
ดาดฟ้านะครับ
ครับ
นี่เป็นดาดฟ้าก็คือบ้านชั้นเดียวดาดฟ้าก็สูงประมาณ
สัก3 เมตรได้
ครับผม
นะครับ
ซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะมอง
เห็นวิวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้นะครับ
ใช่แล้วครับ
จริงๆแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหมาะมากเลยถ้า
ครับ
จะทำเป็นรีสอร์ท
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าใกล้ๆเคียงเนี่ยก็ทำเปิดเป็นพูลวิลล่าเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็มาง่ายมากเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับจากถนนธนรัชต์เข้ามาแค่
ครับผม
2 กิโลเมตรกว่าๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็อยู่ในย่านของบ้านพักตากอากาศ อยู่ใน
ครับ
ย่านของชุมชนนะครับสะดวกมาก
ครับผม
มีร้านมินิมาร์ท มีร้านค้าอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับแล้วก็ขนาดพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสมมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เนื้อที่เนี่ยของที่ดินแปลงนี้ก็คือ3ไร่96ตารางวา
ครับผม
นะครับ คือตัวบ้านเนี่ยตอนนี้ใช้พื้นที่ประมาณสัก100กว่าตารางวา นะครับ
ครับผม
ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมากนะครับ ที่สามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะ
เพิ่ม ใช่ครับ
นะครับ
เรามาสรุปราคากันนิดนึงดีไหมครับพี่ชัยครับ
ครับผม
ทั้งหมดนี้ท่านเจ้าของเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชัยครับ
ครับ ก็สำหรับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย3ไร่96ตารางวา
ครับผม
ท่านเจ้าของเปิดขายแบบเหมาเลยนะครับ พร้อมบ้านและที่ดินเนี่ยที่ 28 ล้านบาทครับ
28 ล้านบาทนะครับถือว่าถ้าอยู่เทียบด้วยทำเลแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่ราคาจับต้องได้นะครับผม
ครับ ครับ ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับกับทำเลที่ตั้งแล้วก็
ครับผม ครับ
ราคานี้นะครับ
ครับ ครับผมซึ่งถ้าเทียบเป็นเฉพาะราคาที่ดินนะครับพี่ชัยครับ
ในนี้เนี่ยเท่าที่เราสอบถามมาบอกขายกันราคาตารางวาละไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทนะครับน้องชาย
ครับผม ครับผม
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้สูงหรือว่าแพงกว่าแปลงอื่น
ใช่แล้วครับก็ราคาทั่วไปของโครงการนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ครับผมโอเคครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ต่อยอดทางธุรกิจนะครับอยาก
หรือจะไว้สำหรับพักผ่อน
พักผ่อนก็ได้นะครับก็ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสมมากๆติดต่อมาได้ที่ช่องคุณชายขายที่ที่เบอร์
นะครับ 064-797-8978 ครับผม
ครับผมพี่ชายและน้องชายนะครับยินดีพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมวิวของเขาใหญ่นะครับด้วยตาของท่านเองนะครับ
ครับ ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ
ครับผม
มีบ้านหรือมีที่ดินอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ
ครับผม
อยากจะให้เราไปช่วยทำรีวิวเพื่อที่จะให้ช่วยขายให้นะครับทางเราก็ยินดีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
ครับผม ครับ
ขอเพียงแค่ว่าถ้าเราพาผู้ซื้อไปซื้อ ทรัพย์จากท่านได้เนี่ยก็ขอเป็นค่านายหน้าให้เรา 3% เท่านั้นเอง
ครับผมซึ่ง
นะครับ
3% ก็เป็นอัตรามาตรฐานทั่วๆไปนะครับ
ใช่แล้วครับน้องชาย
ครับผมไม่ได้คิดราคาใดๆเพิ่มเติมนะครับขอให้อยู่ในบริเวณเขาใหญ่นะครับ
ใช่ครับ
ครับผมยินดีให้บริการนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ